ทุกท่านกันด้วยนะครับไอ้สัตว์เฮ้ยก็วันนี้จะมาสอนวิธีการ กูคิดแป๊บก็จะมาสอนวิธีการอันนี้ไม่เกี่ยวเราจะมาสอนวิธีการเปิด channel นะครับโอเคขั้นแรกก็ต้องมีGmail ก่อนก็คือแล้วก็แอปนี้ด้วยก็คือ Google บวกเนี่ย นี่ไง คนนี้อะครับ เขาต้อง แต่ว่าผมก็จะสอนคนนี้ครับแต่ว่าถ้าใครจะดูด้วยก็ถ้าเกิดใครที่ยังทำไม่เป็นก็ดูไปด้วยไปเป็นพร้อมๆกันเลยครับโอเคเข้าไปที่ Google บวกตัวนี้ ถ้าผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันจะมีให้โหลดหรือเปล่าก็ไปหาดูทาง Play Store แต่ส่วนมากจะเกือบทุกเครื่องมั้งที่จะมีอยู่แล้วก็ผมก็ มีอยู่แล้วนะโอเค วิธีก็คือเข้ามาแล้วใช่ไหมครับอ๋อนี่บัง
ขายโรตีดิวะ
ก็ เข้ามาแล้วใช่ไหมครับก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้มีหลายอย่างให้เลือกเลย จะสังเกตเห็นมุม มุมบนนะครับมุมบนซ้ายโอ้มุมบนซ้ายนะโอ้เมื่อกี้โอ้เชิดแม่งก็เห็นไหมครับจะจำ ก็จะลบ ชิบหายแล้วก็จะมีอีเมลของเราอยู่นะครับก็นี่คือช่องของผมครับก็กดเข้าไปครับ นี่เปลี่ยนแล้วนะครับแต่ว่าบังเอิญเหมือนกับบั๊กหรือว่าสักอย่างครับก็โอเคครับช่างแม่งอะ ก็คือผมเปลี่ยนรูปไปนะครับไอสัตว์ยังโหลดอีก เราโหลดอะไรอ๋อ เราน่าไม่รู้เหมือนกัน ก็วิธีก็คือกดที่แก้ไขโปรไฟล์กดปุ๊บแล้วก็มี2อย่างให้เลือกก็คือนี่ก็ปกคลิปแต่ไม่รู้ทำไมมันไม่ขึ้นแต่ก็ช่างแม่งน่าจะไม่ใช่นะนี่ก็คือรูปประจำตัว channel ของเรานะครับแล้วก็กดแล้วก็รูปภาพของคุณแล้วก็เลือกแล้วโอเคก็รอมันก็เสร็จเลยครับ แค่นี้แหละครับเราก็จะได้แล้วก็เสร็จแล้ว save บันทึกด้วยนะครับอย่าลืมบันทึกครับพอบันทึกเสร็จแล้วก็เข้าไปใน YouTube ของเราได้เลยก็ YouTube เลยเจออยู่ไหนวะไอ้สัตว์ นี่ไง YouTube แล้วก็เข้าไปที่ไอ้ ก็นี่ไงครับก็กดตรงนี้ไอ้สัตว์เดี๋ยว อ้าวเวรกรรม เดี๋ยวแป๊บ เดี๋ยวอันนี้อะไรเนี่ย โอเคก็กดเข้าไปที่YouTube ของเรานะครับกดเข้าไปเลย สังเกตเห็นขีด3ขีดเหมือนอันเมื่อกี้ใช่ไหมครับก็กดเข้าไปดูครับนี่ไงครับก็จะสังเกตได้ว่าเราเปลี่ยนรูปแล้วนะครับแต่ปกคลิปผมก็ยังทำไม่เป็น ช่างแม่งอะนะโอเคเดี๋ยวค่อยเป็นค่อยไปนะครับ ก็กดไปที่วิดีโอที่ฉันอัปโหลดกดปุ๊บ รอแป๊บ ก็คือนี่ครับผมอัปโหลดไปแค่4คลิปนะครับก็กดปุ่มนี้ครับปุ่มเนี่ยปุ่มอัปโหลดเนี่ยไอ ตัว ช่างแม่งอะก็กดปุ๊บก็มีคลิปให้อัปโหลดเพียบอะ ก็ นี่ไงก็อัปโหลดก็ไอสัตว์เดี๋ยว เดี๋ยวขอตัดคลิปแป๊บ เดี๋ยวไปทำคลิปอัปโหลดก่อน เพราะว่าผมก็มีคลิปที่จะอัปโหลดอยู่พอดี เอาช่างแม่งนะไม่ทำให้สัตว์ ก็ เชี่ยกูจำไม่ได้อ๋อนี่ไง ก็เหมือนผมจะอัพคลิปนี้ ก็ชื่อคลิป นี่ไง เร็วๆช่างแม่งนะ โอเค ชื่อคลิปก็ โอเคครับอ๋อคำอธิบาย เอ้ย ชิบหายแล้ว ยกเลิกการอัปโหลด ใช่ ไอสัตว์เร็ว ไอเหี้ย เออดี กด เอาใหม่เอาใหม่ก็กดที่มันนะครับ โอเค โอเค เสร็จแล้วก็คำอธิบายใต้ description นะครับ เสร็จแล้วครับ แล้วก็โพสเป็นสาธารณะครับ ก็กดที่สาธารณะครับ เพราะเขาจะได้เห็นกันนะครับ แล้วก็กดปุ่มนี้ครับ เป็นรูปคล้ายๆกับไอ้สักอย่างนี่แหละ กดแม่งเลย มุมบนขวา เอากดแม่งไอ้สัตว์ ก็รอครับ อัปโหลดแล้วก็รอมันไปครับ ตอนนี้ยังได้ 0%นะครับ นี่ไงเหลืออีกประมาณ 15 นาทีก็รอไปครับ รอแล้วมันจะเด้งขึ้นมาให้แล้วเพราะว่าอัปโหลดเสร็จแล้วครับ สำหรับคลิปนี้ถ้าเกิด ยกเลิกแป๊บ ช่างแม่ง ถ้าใครดูคลิปนี้แล้ว ถ้าชอบกดไลค์ ชอบมากๆ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ เออ เดี๋ยว เออ ช่างแม่งครับ สวัสดีครับ โอ้